รอบรู้เรื่องแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กรณีงานอยู่เวรเฝ้าดูสถานที่หรือทรัพย์สิน หรืองานรักษาความปลอดภัย ทั้งนายจ้างและลูกจ้างต่างเข้าใจว่า เวลาทำงานปกติของงานรักษาความปลอดภัยจะต้องทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ในความเป็นจริงแล้ว งานรักษาความปลอดภัยเป็นการทำงานเวลาทำงานปกติวันละ แปด ชั่วโมง และทำงานล่วงเวลาวันละ สี่ ชั่วโมง หากนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างเป็นคราวๆไป การตกลงในสัญญาจ้างตั้งแต่แรกที่เข้าทำงานว่าลูกจ้างต้องยินยอมทำงานล่วงเวลาไม่ถือว่าเป็นการให้ความยินยอมตลอดไป ทั้งนี้ลักษณะงานรักษาความปลอดภัยโดยทั่วไปไม่ใช่งานในกระบวนการผลิตหรือธุรกิจหลักของสถานประกอบกิจการ มีลักษณะเป็นงานเบาหรืองานที่ไม่ได้ทำต่อเนื่องกันตลอดเวลา กฎหมายจึงกำหนดข้อยกเว้นเรื่องอัตราค่าตอบแทนการทำงานล่วงเวลาแตกต่างจากงานทั่วไป งานประเภทนี้ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาและค่าล่วงเวลาในวันหยุด แต่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนหนึ่งเท่า ตามกฎกระทรวงกำหนดงานที่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาและค่าล่วงเวลาในวันหยุด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครทุกพื้นที่ โทร หนึ่งห้าสี่หก หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน